สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ TG-Betta Genetic Farm เดินทางมาถึงการแบ่งปัน อี พี ที่ สี่สิบห้าคุณผู้ชมครับ อี พี นี้ผมจัดสวยๆมาให้คุณผู้ชมเพียบเลย หลายคนรออวตารวันนี้ผมจัดอวตารเกรดพ่อแม่พันธุ์มาแบ่งให้คุณผู้ชมด้วย ดาวรุ่งก็มี สวยๆเยอะมากเหลือเกินคุณผู้ชมครับวันนี้มีมาให้ สามสิบห้า number มีทั้งน้องเพศผู้และก็เพศเมีย เราไปดูกันว่าในส่วนของที่คุณผู้ชมจะชอบรูปแบบไหน metallic ก็มีอวตารก็มีทุกอย่างครบหลากหลายมากมายเหลือเกิน เป็นเกรดหลักๆ ก็คือเป็นเกรดที่เราใช้พัฒนาสายพันธุ์และเป็นเกรดพ่อพันธุ์ที่เราใช้พัฒนาในฟาร์ม ลองดูว่ามันถูกใจคุณผู้ชมมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็เหมือนเดิมค่าส่งมาเหมา แปดสิบ บาท มาดูกันว่า อี พี สี่สิบห้า อี พี นี้มันจะสวยงามเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่า และจะตรงใจคุณผู้ชมมากแค่ไหนไปดูกันครับ มาเริ่มต้นที่ number หนึ่งครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นน้องทันจุดสามตัวนี้มาจากยินตัวก่อนนะครับ ยินตัวเป็น Yellow Galaxy แล้วก็ตัด pied ดำคุณผู้ชม ตัวนี้ อย่างที่บอกว่าคือสไตล์ของผมผมชอบ pied ดำนะคุณผู้ชม นี่แล้วการการเดิน pattern pied ดำวางบาร์ได้สวยมาก ไซส์ หนึ่งจุดสาม ไปปลายครับตัวนี้คือเกรดพ่อปลาชั้นดีนะครับคุณผู้ชมใครอยากหาพ่อปลาที่เป็น yellow base สวยๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ สามสองศูนย์ ครับ number หนึ่งครับ มาดูต่อที่ number สองวันนี้คุณผู้ชมดูดีๆ F ให้ได้จองให้ทันนะครับวันนี้ปลาผมคัดสวยๆมาให้เพียบเลยครับ ตัวนี้เป็น multi metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับคุณผู้ชมหางครับ โอ้โหโครงสร้างมันเทิงเริงใจเลยครับคุณผู้ชม วันนี้แอดมินปรับเกี่ยวเรื่องโครงสร้างโหลใหม่ก็คือแบบว่าอยากให้ถ่ายแบบเป็น real ๆ อันนี้คือ real จริงๆ ยกหัวมาถ่ายเลยครับคุณผู้ชม สองแปดศูนย์ ครับ number สอง มาดูต่อที่ number สามบ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น black multicolor ครับผลิตภัณฑ์ร่วมกับ metallic แล้วก็อวตารครับคุณผู้ชมดูน้องครับ อือหือ pied ดำเดินได้มันเทิงเริงใจดีจริงๆ ใครชอบสไตล์ pied ดำลายตุ๊กแก่ครับ สองแปดศูนย์ ครับ number สามครับ มาดูต่อ number สี่ครับ <coughs> ตัวนี้ multi metallic ครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารนะคุณผู้ชม ดูฝั่งซ้ายน้องมีเสน่ห์มากในการวางบาร์สวยมาก เดี๋ยวคุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายนิดหนึ่งครับ ลูกชายหันไปฝั่งซ้ายนิดนึงครับลูก ปึ๊บ แล้วน้องตาดำปีเลยครับ <coughs> ไปซ้ายลูกชาย โอ้โห ได้อย่างสั่งคุณผู้ชมดูลายตุ๊กแกฝั่งซ้ายครับ แล้วตาดำสองข้างเลยครับ บันเทิงเลยใจดีจริงๆตัวนี้ number สี่ครับสามแปดศูนย์ครับ ไซส์ หนึ่งจุดสาม ไปปลายจุดสามจุดสี่ครับ มาดูต่อในส่วนของที่เป็น number ห้าบ้าง multi metallic พัฒนาสายพันธุ์โลก copper ครับคุณผู้ชม number ห้าโอ้โหหล่อมากตัวนี้คุณผู้ชม อือหื หลอกน้องปลาคน breed นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดสาม ไปปลา หนึ่งจุดสี่ ต้นๆครับคุณผู้ชม สองแปดศูนย์ ครับ number ห้า มาดูต่อที่ number หกใครชอบปลาโครงสร้างอลังการงานสร้างคุณผู้ชมครับหาง C shape กระโดง mohawk ตัวนี้ multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ลูกกับ copper ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวแรกที่ผมคัดขึ้นมาในคอกนี้นะครับ จริงๆผมใช้คอกนี้ในการที่เป็น base foundation ในการพัฒนาเพราะว่าในส่วนของโครงสร้างตะเกียบหางทุกอย่างนี่คือ บันเทิงเริงใจดีจริงๆครับผู้ชมดูหางครับ ใครชอบปลาโครงสร้างใหญ่ๆ หาง C shape ไอ บี ซี Star นะครับผู้ชมตัวนี้ผมแนะนำเลยครับ นี่ ใครอยากทำปลาโครงสร้างใหญ่ๆ หางบันเทิงเริงใจครับ สี่สองศูนย์ครับ number หกครับ นี่ปลายังเด็กอยู่นะครับผู้ชมยังเด็กอยู่นะ ยังมาได้อีกเยอะมาก มาดูไฮไลท์ของค่ำคืนนี้บ้าง อันนี้เริ่มสตาร์ทแล้วครับคุณผู้ชม number เจ็ดครับ multicolor metallic อวตารนะผู้ชมตัวนี้เป็นอวตารเติมสายพันธุ์ด้วย multi metallic แล้วก็ copper เข้าไปครับ ผู้ชมดูบันเทิงเริงใจขนาดนี้น้องยังเด็กอยู่นะสักจุดสามเองครับ ดูหาง ดูหางครับ อือหือ แปดเก้าศูนย์ครับ number เจ็ดครับ มาดูต่อที่ number แปดบ้างครับ <laughs> number แปดตัวนี้เป็นอวตารครับแอดมินมองหน้าตลอด มันมันมันถูกไปเลยแอดมิน อันนี้เราแบ่งให้ผู้ชมไปนี่ผู้ชมดูตัวนี้ ใครอยากได้อวตารลายตุ๊กแกทั้งตัวคุณผู้ชมครับไม่ดูแบบพี่บางขอสำเร็จรูปหน่อยจัดให้ครับ ถามมาหลาย อี พี มากอ่ะวันนี้ผมจัดให้ครับคุณผู้ชมดูครับ โอ้โหลายตุ๊กแกต้องอย่างนี้ครับ Dark Guy Joker style ครับคุณผู้ชมครับ Joker style ครับอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่ดูครับ บันเทิงเริงใจครับ หนึ่งหกแปดศูนย์ครับตัวนี้จัดให้ไปแบ่งกันไปพัฒนาครับคุณผู้ชม หลายคนถามมาอยากขอที่สุดในส่วนของเพศเมียในส่วนของอวตารครับจัดให้ครับคุณผู้ชมตัวนี้ ในสไตล์ dark dark Joker style เหมือนกันครับอวตารครับลายตุ๊กแกน้องเพศเมียนะครับคุณผู้ชมวันนี้ ถ้า number แปดนะครับถ้ามีงบจัดคู่กับ number เก้านี่บันเทิงเริงใจเลยครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ครับ number เก้าพร้อม breed พร้อมทำครับ <coughs> มาดูต่อในส่วนของไฮไลท์ดาวรุ่งบ้างครับ multicolor metallic พัฒนาพันธุ์โลกกับอวตารนี่สายบินครับผู้ชม นี่สายบินสายดีดครับ เม็ดตุ๊กแกเริ่มเดินนะครับคุณผู้ชมครับ โครงสร้าง detail body ยาวๆทรง detail แบบนี้ครับแล้วก็ลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับ base เป็น yellow นะคุณผู้ชมนี่สองสันอยู่สามเองนะครับการ move การ active ดีเหลือเกินครับตัวนี้ การ move การ active นี้คือนี่คือการวางพันธุกรรม เราวางพันธุกรรมไม่ให้มันชิดมากจนเกินไปนะครับ สี่แปดศูนย์ ครับ number สิบ มาดูต่อที่ number สิบเอ็ด อีกหนึ่งสไตล์ครับ ตัวนี้เป็น black multicolor พัฒนาสปันลูกกับมัตติแล้วก็อวตารหลากหลายสายมาก ตัวนี้ก็คือเป็นปลาโครงสร้างที่หางอลังการมากคุณผู้ชม และเป็น dark grey ครับ คือเป็น pied ดำที่มันเป็นเคลือบ skin ทั้งตัวครับ แล้วก็เม็ดลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูของน้องตัวนี้ครับ ใครชอบสาย pied ดำนี่ บันเทิงเริงใจจริงๆ ใครชอบสาย dark grey แบบผมนะครับ มันดีจริงๆคุณผู้ชม เห็นแล้วซีดนะครับตัวนี้ สี่แปดศูนย์ ครับ number สิบเอ็ด พร้อม breed พร้อมทำไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ ต้นครับ มาดูต่อที่ number สิบสอง บ้าง อีกหนึ่งสายครับ multi metallic พัฒนาพันธุ์ร่วมกับอวตารครับ แล้วก็ black multicolor แล้วก็ copper ครับ คุณผู้ชมดูครับ ใครชอบ clean เลื่อนผ่านเลยครับ แต่ถ้าใครชอบสไตล์ dark grey และลายตุ๊กแกคุณผู้ชม โอ้โห ตัวนี้ <laughs> นี่มันขึ้นมาจากบ่อนะคุณผู้ชม นี่คือหนุ่มดาวรุ่งเลยครับ นี่มันขึ้นมาจากบ่อไฮไลท์เลยครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับคุณผู้ชมตัวนี้ อนาคตพ่อพันธุ์ของผมครับ มาดูต่อที่ number สิบสาม ครับ ข้อเดียวกันกับ number สิบสอง ครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งไซส์ครับ อ่า ก็จะมีความหลากหลายในส่วนของข้อนะครับคุณผู้ชมดูครับ pied ดำลายตุ๊กแกเช่นเดิมครับ ในส่วนของ signature ที่ผมชอบและผมมุ่งมั่นพัฒนาเหลือเกินครับ สิ้นปีคุณผู้ชมรอชมนะครับ มันจะมีอะไรที่มันแบบ คุณจะหลงรักในสไตล์ pied ดำครับ คุณผู้ชมดูตาครับ ใส่โจ๊กเกอร์ ใส่หน้ากากแบทแมนมาให้ด้วยครับคุณผู้ชม <laughs> หล่อ โอ้หลงรัก ผมหลงรักประเภทนี้เหลือเกินครับ สี่แปดศูนย์ ครับ ตัวนี้ไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับคุณผู้ชม อ่ะ มาดูต่อที่มันเป็นสไตล์ sweet บ้าง สไตล์กลางๆครับ มันเป็นปลาสามัญประจำฟาร์มที่ทุกฟาร์มต้องมีนะครับ ในส่วนของที่เป็น multi metallic ครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่แมสใส่หน้ากากมาให้ด้วยครับ โครงสร้างดีมากนะคุณผู้ชมตัวนี้ เหมาะการทำพ่อปลาชั้นดีเลยครับ ตัวนี้แนะนำครับคุณผู้ชมตัวนี้ครับ จัดไปให้แค่สามสองศูนย์แล้วกัน อ่ะ number สิบสี่ครับ ตัวนี้ สามจุดสี่นะครับ มาดูต่อที่ multi metallic บ้าง number สิบห้าครับคุณผู้ชม นี่สีที่เป็น balance balance แบบนี้ครับ น้องยังเด็กอยู่นะ ไซส์ หนึ่งจุดสาม เองครับ นี่คุณผู้ชมดูครับ ผู้ชายหันซ้ายหน่อยลูก หันซ้ายหน่อยลูก ขอบคุณมากครับ โอ้โห เชื่อพ่อมากเลยครับ ขอบคุณมากครับลูกชาย ปึ๊บ อ่ะ หนึ่งสองศูนย์พอครับ เชื่อฟังพ่อมากเลย <laughs> มาดูต่อที่ number สิบหกครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็น multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper โครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูครับ หางอลังการงานสร้างเลยครับคุณผู้ชม อันนี้คือพ่อปลานะครับ ใครอยากทำหาพ่อปลาดีไซส์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ปลาพร้อม breed พร้อมทำครับตัวนี้ สองแปดศูนย์ ครับ number สิบหก ครับ มาดูต่อที่ number สิบเจ็ด บ้าง multicolor ครับพัฒนาพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็ copper ครับผู้ชม ตัวนี้ดีนะ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นผมใช้บีบแล้วหนึ่งครั้ง อันนี้บอกก่อน เดี๋ยวผมใช้บีบแล้วหนึ่งครั้งครับ เป็นพ่อปลาที่ผมใช้บีบแล้ว ผมชอบ base เป็น yellow แล้วก็คือวางบาร์ในส่วนของ pattern สีที่หลากหลายดีมากๆครับตัวนี้ น้องอาจจะตื่นๆหน่อย งงๆหน่อยนะครับ
สีเทียน
เพิ่งขึ้นจากเลี้ยงลูกมาเลยครับตัวนี้สีสันหลากหลายครับตัวนี้อ่ะแบ่งให้ไปเบาๆแล้วกันสองสองศูนย์ครับตัวนี้ ถ้าอยากหาพ่อปลาดีผมนี้ผมแนะนำ <coughs> มาดูต่อที่ number สิบแปดบ้างครับตัวนี้เป็น black multicolor พันธุ์พันธุ์ร่วมกับ copper แล้วก็อวตารสไตล์ dark guy เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ pied ดำเดินทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชม ไปซ้ายลูกไปซ้ายลูกขอบคุณมากครับ อือหือ ก็จะชวงครับปล่อยเขา นี่ ก็เป็นสาย dark guy pied ดำคุณผู้ชมอันนี้คือถ่ายกันเร็วๆในโหลเลยครับ เดี๋ยวมีให้ดูฝั่งซ้ายหน่อย วันนี้ไอ้พี่แนะนำบอกว่าเราใส่โหลให้คุณผู้ชมดูอย่างนี้เลยดีกว่าไม่ต้องใส่โหลบางๆครับ ให้เห็น detail ทั้งหมดเลยว่าน้องเขา move อยู่ในโหลยังไง detail การใช้ชีวิตในโหลเป็นยังไงนี่เป็นสไตล์แบบ dark นะคุณผู้ชม แล้วตาดำสนิทเลยครับ บันเทิงเริงใจ สองแปดศูนย์ครับ <coughs> number สิบแปดครับมาดูต่อที่ number สิบเก้าบ้างครับ number สิบเก้าก็คือเป็นสไตล์ในส่วนของที่เป็น multicolor ครับตัวนี้ผสมพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็ copper ครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นสไตล์ปลาสามัญประจำบ้านที่ ปลาสามัญประจำฟาร์มที่ทุกฟาร์มจะเป็นต้องมีนะครับเป็นส่วน หนึ่งสองศูนย์พอครับ number สิบเก้า มาดูต่อ number ยี่สิบตรงนี้ไฮไลท์ครับไอ้หนุ่มดาวรุ่งครับผู้ชมนี่ลูกชายของผมครับโอ้โห pied ดำมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ ผมอธิบายสายพันธุ์แล้วกันผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบดีว่ามาจากอะไรและคุณผู้ชมดูในส่วนของมาร์คตันโจสีขาวที่หัวครับคุณผู้ชม โอ้ตัวนี้หล่อจริงตัวนี้หล่อจริงอันนี้ลูกรักผมเลยนะดูสีสันครับความเป็น full block หนึ่งจุดสาม เต็มเปี้ยเองนะครับเอ่อ หนึ่งจุดสาม ไซส์ หนึ่งจุดสาม เต็มเปี้ยเองนะคุณผู้ชม ผู้ชมดู detail ดูความ dark ครับอีกหนึ่งเดือนผมว่าน่าจะ hard มากกว่านี่ครับ โหมันนี่คือความมีมีแบบนี่คือนี่คือผมชอบผมหลงไหลปลาประเภทนี้มาก ความเป็นตุ๊กแกความเป็น dark guy ความเป็น มันมีเสน่ห์คนเราชอบเหมือนกันนะตัวนี้ หนึ่งแปดสองศูนย์ครับ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อที่ number ยี่สิบเอ็ดวันนี้มีสามสิบห้า number ครับคุณผู้ชมไป มาดูต่อที่ number ยี่สิบเอ็ดบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่งก็คือเป็น multicolor metallic ครับเป็น
จริงทหารก่อนจะได้แบบ
base yellow คุณผู้ชมไซส์เด็ก หนึ่งจุดสาม
คือ
เองครับ
อยากจะ
ตัวนี้เป็นปลาหัวบ่อที่ผมคัดเป็นเกรดพ่อปลามาให้คุณผู้
เป็นทหารขึ้นมานายทหารอะไรต่าง
ไปไปคุยกับพี่ผมไปคุยกับเขาเหมือนเขามีเพื่อนทางใน
ชมเลยครับ ดู detail ดูหางดูโครงสร้างกระโดง mohawk เลยครับคุณผู้ชมตัวนี้
เขาเขามีเพื่อนทางในเขาไปคุยมาให้เขาบอกว่าให้ผมไปลง
เดี๋ยวหนึ่งผมขออนุญาต
ไอ้นี่ผมอยากผมบอกไปว่าเอออยากไปทำเอกสาร
นิดนึงครับ มา น้องท่านจุดสามนั้นยังเด็กอยู่นะครับดูความเป็น yellow base สีเหลืองฉ่ำมากหางสี่ shape เลยครับตัวนี้
ทำพวกแบบว่าทำทำคอมเขาก็เลย แบบว่า ให้ไปลงขุนศึก ขุนศึกเก่งรอดอ
ๆอ๋อ
สามแปดศูนย์ครับ number ยี่สิบเอ็ดครับ
ก็ลองเลือกดู
มาดูต่อที่ number ยี่สิบสองมาตัวนี้น้องไซส์จุดสี่นะคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multi metallic ครับพันธุ์พันธุ์ก็ copper ครับ
ไปอยู่ไหนก็เอาเถอะมันแค่หกเดือน แต่พอถ้าถ้าความคิดของผมว่า
น้องไซส์จุดสี่นะครับตัวนี้คุณผู้ชม
มันจะให้หน่วยหน่วยหน่วย
ใครชอบสไตล์ที่เป็นเหลืองแดงฉ่ำๆครับตัวนี้
เล็กๆตัวเราอ่ะ มันหกเดือนมันก็ไปให้หน่วยเล็ก เอาหกเดือนไป
หนึ่งแปดศูนย์พอครับตัวนี้ number ยี่สิบสองครับ
หน่วยใหญ่ มันจะเอาสองปีไว้เพราะว่ามันจะกินเบี้ยเลี้ยงยาว
มาดูต่อที่ number ยี่สิบสามบ้างครับ ตัวนี้น้องอาจจะกางมาพักๆนึงนะครับ
อ่า
ถูกไหมครับก็จะปักหกเดือนไป
ตัวนี้เป็น multi-metallic ครับผสมพันธุ์ร่วมกับอวตารครับ
ที่นี่เอกพร
แล้วก็มี copper ครับมี multi-metallic ครับโอ้โหน้องไม่กางนะครับคุณผู้ชมครับน้องอาจจะ
น้าไม่เข้าใจนี่ตรงที่ว่า อย่างสมมติ ถ้าไปติดรอดอ
บินจนเหนื่อยนะครับ ตัวนี้
ไอ้ศูนย์ศูนย์ฝึกอะ
อ่ะหนึ่งแปดศูนย์ครับ number ยี่สิบสามครับ
เออเขา
มาดูต่อที่ number ยี่สิบสี่บ้างตัวนี้สวยนะคุณผู้ชมโอ้โหตัวนี้น้องสวยมาก
ให้เราไปเช้ากลับเย็นหรือว่า
ผมอยากให้น้องกางนะแต่น้องอาจจะคือ
ไม่
พองมาจนเหนื่อยนะครับบินมาจนเหนื่อยแล้วครับตัวนี้
มันก็ต้องอยู่หน่วยเนี่ย
นี่น้องตาดำด้วยคุณผู้ชมตัวนี้
คือคือคือนายให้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 เขาเอาเงินเดือนเราไปอ่ะ
เป็น multicolor ครับแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็
ให้
ไม่ไม่ไม่
อวตารครับผู้ชม
หมายถึงหมายถึงผมไปคุยมาแล้วแต่เขาจะเป็นชื่อผมเข้าไป
ผู้ชายโชว์หางหน่อยลูก อือหือตัวนี้
ศูนย์ฝึกวิชาทหาร
อ่า
หนึ่งแปดศูนย์ครับ number ยี่สิบสี่ตัวนี้ผมเชียร์นะ
แล้วแล้วตัวเราไม่ต้องไป
ตัวนี้น้องอาจจะไม่กางนะครับ
ไปไปไป
ไปครับ
มาดูต่อที่ number
ไปไป
ไม่
ยี่สิบ
ทำงาน
ผมแค่บอกเขาว่าผมจะไปทำจะไปทำตรง
ห้าบ้าง multi-metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับ ตัวนี้เป็นสไตล์
ปกครองเขาเลยครับว่า
blue fin ครับ
จะให้เข้าไปอยู่ตรงนั้นก็เขาจะเป็นชื่อให้
น้องอาจจะไม่ค่อยกางนะครับผู้ชมตัวนี้
คือ คือเบี้ยเลี้ยงเงินเดือน อ่า
หนึ่งสองศูนย์พอครับตัวนี้
คือเราก็รับอ่ะแหละ
number ยี่สิบห้า
แต่อยากไปอยู่หน่วย
อ่ะมาดูน้องเพศเมียบ้าง จากนี้เป็นเพศเมียหมดนะคุณผู้ชม
ง่ายๆ โอ้ ย
ตัวนี้ก็คือน้องไซส์
เขาอยากเขาไม่ใช้เราเนาะเขาเห็นอาวุธเรานี่เขารู้แล้ว
หนึ่งจุดสี่จะเดินทางเข้า หนึ่งจุดห้า แล้วครับ multi-metallic น้องเพศเมียหาง C shape เลยครับตัวนี้
เขาเห็นอาวุธเรานี่เขารู้แล้วพวกนี้มันให้เกียรติเราอะไรอย่างนี้
number ยี่สิบหกสองสองศูนย์ครับ
เรานี่ตึกสูงกว่าในสิบบางคนอีก
มาดูต่อที่ number ยี่สิบเจ็ดบ้างครับ ตัวนี้เป็น multicolor ครับพันธุ์พันธุ์ร่วมกับ multi-metallic แล้วก็
ให้เกียรติเรา
เนี่ยอย่างอย่างไอ้มันเตรียมไอ้หลักฐานไอ้
copper ครับคุณผู้ชมตัวนี้ น้องไซส์อยู่สามปลาย หนึ่งจุดสี่ต้นแล้วครับคุณผู้ชมนี่เป็นสไตล์ในส่วนของ
เอกสารที่ต้องไปยื่นนั่นแหละ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เออ
เอ่อ yellow แล้วก็ red นะครับเป็นสไตล์
ก็นี้
two-tone ครับตัวนี้ สองสองศูนย์ครับ
พรุ่งนี้คงไปที่ไหนไปไปเกณฑ์ที่ไหนรอสี่นี่ปะ
number ยี่สิบเจ็ดครับ มาดูต่อที่ number ยี่สิบแปดบ้างตัวนี้น้องไซส์
ท่านท่านเป็นท่าน
หนึ่งจุดสี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้
ท่าน
multi-metallic ครับ number ยี่สิบแปดครับ
เอ่อ
ไปเลยแล้วแล้ว
อำเภอเมืองมัน
หนึ่งแปดศูนย์ครับ
มันแยกสองวันวันนี้วันหนึ่งกับพรุ่งนี้อีกวัน
มาดูต่อที่ number ยี่สิบเก้า บ้าง multi-metallic พัฒนาพันธุ์ร่วมกับกาแล็กซี่ครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นอวตารครับตัวนี้
มันก็ต้องเรียกตำบลไหนตำบลก่อนก่อนต้องไปล่ากันมันต้องตามนั้นแน่นอนอยู่แล้วมันจะเรียกตำบลไหนก่อน
น้องไซส์ หนึ่งจุดสาม ปลาย หนึ่งจุดสี่ต้นแล้วครับเม็ดลายตุ๊กแกเริ่มเดินหาง
มันมีตำบลไหนอ่ะ
C shape
อ้าว
เมื่อกี้
เลย
ยื่น
คุย
นะครับคุณผู้
เลย
คุยคุยกับเขาเนี่ยบอกเฮ้ย
ชมครับตัวนี้ สองสองศูนย์ ครับ number ยี่สิบ
ไปรับฟังไปรับฟังไอ้อะไรไอ้
เก้า มาดูต่อที่ number สามสิบ
ครับอะไรต่างๆคืออย่าเป็นหน้าที่เต็มแก้ว
บ้างครับตัวนี้คอกเดียวกันนะกับ number ยี่สิบเก้า ครับ
เออ
คือ
multi-metallic ครับคุณผู้ชมครับ
ไป
ไปรับฟังความคิดเห็นของคน
พันธุ์พันธุ์ร่วมกับอวตารน้องอาจจะตื่นๆหน่อยนะนี่เพิ่งคัดมาจากบ่อครับคุณผู้ชม
คนที่มีประสบการณ์ อย่างนี้คือผมมองว่า
หนึ่งแปดศูนย์ ครับ number สามสิบ
ก็ เช้ามาก็สืบต่อแล้วว่า
มาดูต่อที่ number สามสิบเอ็ดบ้างครับ
ผมจะสมัครก่อนทำไงครับอย่างนี้ก็พูดไปเลยขอสืบต่อ
ตัวนี้เป็น black multicolor ครับคุณผู้ชมครับพันธุ์พันธุ์ร่วมกับ metallic แล้วก็อวตารแล้วก็มี copper ครับเป็นพายดำสวยมากนะคุณผู้ชมตัวนี้
ถ้าคนนิ่งอยู่เฉยๆรอให้ถึงเวลามาอาที่ผ่านไปถึงเวลาอ้าวเต็มซะแล้ว
สายอยู่สามเทมปิจะเดินทางเข้าหนึ่งจุดสี่
ลาก
ครับ สองแปดศูนย์ครับ
ยิ่งตอนหนุ่ม
number สามสิบเอ็ด ครับ
นะ
มาดูต่อที่น้องเพศเมีย
ๆไม่ได้คุยไม่แล้วหมายความว่า
number สามสิบสองบ้างครับ
เขาศึกษาเขาศึกษา
ตัวนี้เป็น multi-metallic ครับพันธุ์พันธุ์ร่วมกับ copper ครับ
ศึกษาเวลาเวลาไป เวลาไป ไป
น้องจะตื่นหน่อยลูกสาว
ถึงหน้างานน่ะ
ลูกสาวขยับหน่อยลูกลูกสาวขยับโชว์หน่อยน้องตื่นหน่อยอ่ะเอาไปหนึ่งสองศูนย์พอ
เราก็ไปเสนอว่าผมขอสมัครครับผมต้องทำยังไงครับ อย่างเงี้ยเราพูดความอย่างนี้เลย
น้องไม่โชว์นะครับ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมตัวนี้สวยมากนะตัวนี้
ไม่ตายหรอกไม่มีใครเขาว่าหรอก
มาดูต่อที่ number สามสิบสามครับตัวนี้ multi-metallic ครับพันธุ์พันธุ์ร่วมกับอวตารแล้วก็
กล้าอยู่แล้วกล้าแสดงออกกล้าอะไรก็ใส่ไปเลย
copper ครับลายตุ๊กแกเริ่มเดินครับตัวนี้
ไปผมขอสมั จบ
ขุนไข่ไว้ให้คุณผู้ชมเรียบร้อยครับปลาพร้อม breed พร้อมทำไปถึงสามารถ breed ได้เลยอย่าให้ไข่ไหลอย่างเดียวในถุงนะคุณผู้ชมตัวนี้
ก็มีกินอะไรก็ หมื่นกว่าแล้วหมื่นหมื่น ประมาณหมื่นพัน
สามแปดศูนย์ครับ number สามสิบสาม
ฮะ หกเดือน
มาดูต่อที่ number สามสี่บ้างครับคุณผู้ชมครับคอกเดียวกับ
หกเดือน ฝึกแค่
แป๊บเดียว
number สามสิบสามครับคุณผู้ชม
ประมาณ สองเดือน
อ่าเข้า
โดยประมาณ
multi metallic พันธุ์พันร่วมกับอวตารครับลายตุ๊กแกเดินโอ้โหตัวนี้สวยคุณผู้ชมครับตัวนี้
เวรส่วนมากอ่ะก็พอถึงเวลาก็ แยกย้ายเข้าหน่วยก็ ทำเอกสารนู่นนี่นั่น
สี่แปดศูนย์ครับ number สามสิบสี่ครับน้องพร้อม breed พร้อมทำ
แทบจะส่วนมากจะเข้าเวรนะนะ
มาดูตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับในส่วนของที่เป็น multi-metallic
เข้าเวรนู่นนี่นั่นของมันไป
บ้างครับคุณผู้ชม base เป็น yellow นะครับเหลืองฉ่ำๆครับคุณผู้ชมตัวนี้
ไอ้ทำเอกสารถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่บางทีบางครั้งมันไม่ต่อเนื่อง
ลูกสาวหันซ้ายคุณผู้ชมดูหน่อยนี่คุณผู้ชมตัวนี้
ถูกไหมล่ะ
โอ้โหไข่จะไหลแล้วคุณผู้ชมคือปลาพร้อม
แค่เข้าเวร
breed มากเลยครับตัวนี้อ่ะจัดไปให้ตัวสุดท้ายเบาๆแล้วกัน
ยืนเวรนั่น แต่ พอ
หนึ่งแปดศูนย์
แป๊บเดียวเสาร์อาทิตย์ก็หยุด
โอเค อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ มาให้หายคิดถึงกันครับคุณผู้ชมครับท่านใดชอบปลากัดรักปลากัดสวยงามครับ
ก็สมัย นารัตเป็น ทหาร
เราคือเพื่อนกันเราคือที่ปรึกษาซึ่งกันและกันครับพัฒนาสายพันธุ์ไปร่วมกันคุณผู้ชมครับ
อยู่ไอ้กองนี้ด้วยกัน เข้าเวร
งั้น อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ
นั่นเนี่ย